สวัสดีจ้า เตรียมกับข้าวแลงคือเก่านะคะพี่น้อง เมนูค่ำนี่ก็เป็นต้มอึ่งเนาะค่ะแซ่บๆค่ะ จ้ะ ต้มอึ่งไข่ อร่อยอร่อยจ้า ต้มยำอึ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จานถ่าแล้วพี่น้องเพื่อนกินข้าวมากินนำกันเด้อจ้ะ ต้มอึ่งถาดใหญ่ๆค่ะจ้ะ อึ่งไข่ค่ะ มีเทิงไข่เทิงบ่ไข่เนาะจ้ะพี่น้อง ลูกชายพาไปจับค่ะ ได้ได้ต้มค่ะ จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อมากินนำกันค่ะ ต้มอึ่งแซ่บๆ กินคู่กับแจ่วบองเนาะค่ะ นี่จ้ะ แกมผักกรอบๆ ทุเรียนค่ะ มีทุเรียนให้กินนำจ้ะมื้อนี้ค่ะ ไปส่งเขาลูกชายเห็นก็เลยซื้อกลับมานำค่ะ แบ่งกันกับลูกชายค่ะ กับข้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มอึ่งไข่อร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆด้วยกันค่ะ ต้มอึ่งก็ฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน จ้ำแจ่ว มาเด้อมากินนำกันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ หาข้าวออก